โอ้ยยังไม่ดัง เอ้า ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โดนโดน
ช่องที่ชื่ออะไรครับ
แอบเมียตกปลา
เมีย
เอ้าพี่มีเมียเหรอเอ้าพี่มีเมียเหรอ
มีดิ
พี่แอบตกปลา
แอบนี่มันก็แอบมันมานี่แหละมันนอนอยู่ไง พี่ชอบแอบมา
อันนี้พี่ถ่ายอยู่ใช่ไหม
ถ่ายอยู่ แต่พี่ลง TikTok
แสดงว่าเราเห็นแล้ว
แล้วเราไปดู
แล้วก็ไปดูแล้วเราคนดัง
โอ้ยยังไม่ดัง ยังไม่ดัง โอ้ยยังไม่ดัง เอ้า เอ้าเหี้ยเอ้ย
อุ้ย
ไอสัตว์เอ้ย กัดเฉย
อุ้ย
ตกใจไหมตกใจไหม
ตกใจ
ตกใจอยู่ๆก็โอกาส
เออเหี้ยแม่งกัดเฉย
เฮ้ยแมวนี้แม่งไปนอนอยู่ที่โรงเรียนด้วย
พี่ตีนานเลยนะ พี่ตีตั้งแต่ตั้งแต่หกโมงอ่ะ
พี่สายพันธุ์
โอ้โหเฮ้ยนึกว่าได้เนาะช็อตเด็ดพอดี
ถ้าถ้าพี่วัดแรงกว่านี้
โอ้ยพี่วัดแรงแล้วเมื่อกี้นี่
พี่ผมว่ามันน่าจะกัดไม่เต็ม
กัดไม่เต็ม จังหวะมันมา
ไปเร็วเดี๋ยวสายแป๊บนึงเดี๋ยวเขาเตะกันแล้วเนี่ย
ลุกเลย
แปดโมงแปดโมงครึ่งไงนะเพื่อน
เตรียมตัวไปดูได้เลยนะ
เอาพี่อยากไปดูผมเปล่าเตะอะ
เตะที่ไหน
เดี๋ยวผมแต่ที่นู่นแต่
สนามสุเหร่า
อ๋อ
พี่เขามาตกปลาเอาปลาไปขายกว่า
เออ
มาดูเหยื่อหน่อย
ฉันเลย
มัวแต่ดูน้องนั่นแหละเมื่อกี้เมื่อกี้มันจะกัดเนาะ
มันกัด
ก็คุยกับน้องเมื่อกี้ไง
ไปไปแล้วไปแล้ว
ชะโดเลยหรือว่าช่อน
ชะโด
ชะโด
พี่
หูชะโด
ไปดูนะพี่ลงใน YouTube อะมันขาด
โอเคเดี๋ยวผมไปกดติดตามเลย
วันสามวันก่อนพี่มันตกมันขาด ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โดนโดน อ้าว หลุดได้ไงวะ หลุดเฉย รอยฟันอย่างคม อืมไม่แต่รอยฟันครับ โอ้เอาไม่อยู่เฉย อะไรวะเนี่ย น่าจะปลาช่อนครับผมเห็นเป็นตัวอยู่ โอ้